สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเองไลออส วันนี้เรามาอยู่กับเกม Arknights กันอีกเช่นเคย อีกไม่นานนี้อีเวนต์ใหม่อย่าง Break the Ice ก็จะมาให้ชาว Global ได้เล่นกันแล้ว ผมในฐานะ CN Spy เลยจะมาขอนำเสนอตัวละครใหม่ล่าสุดอย่าง Michael Jackson พระโจกไม่ใช่ ตัวละครใหม่ที่เข้ามานั้นก็คือ Gnosis support ของดาวตัวใหม่ ความสามารถของเขาจะเป็นยังไง มาติดตามกันในช่วง Operator Review ถ้าพร้อมแล้วกันละก็ ไปดูสปอนเซอร์ของเรากันก่อนดีกว่า บริษัทรับเติมเกม Over Top Up รับเติมเกม Arknights และอื่นๆอีกมากมาย ราคาถูกสะดวกและปลอดภัยไม่มี refund แน่นอน 100%ถ้าใครสนใจสามารถดูรายละเอียดได้ในด้านล่าง description เลย เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า
私の信頼を勝ち得る最適な方法は、本物の実力を見せつけることだ。そんな君たちのために、私も少し助力しようか。
Gnosis Supporter 6 ดาวสาย Hexter ตัวแรกของเกม Trait ของเขานั้นทำ damage art ใส่ศัตรู Talent แรก ทุกการโจมตีของ Gnosis นั้นจะทำให้ศัตรูติดสถานะ chill เป็นเวลา 1 วินาที โดยศัตรูที่ติดสถานะ chill ในระยะการโจมตีของ Gnosis นั้นจะได้รับสถานะ Weakening และผลจะเพิ่มเป็น 2 เท่าเมื่อศัตรูติดสถานะ Frozen Talent 2 หลังจาก Gnosis ลงสนาม 10 วินาที ทุกตัวละครที่มาจาก Clan Trading จะได้รับสถานะ Resist มาต่อที่สกิลกันบ้าง สกิลแรก High Speed Cogitation ในการโจมตีครั้งถัดไปจะทำ damage 2 hit โดยแต่ละฮิตนั้นจะทำ damage art จำนวนหนึ่ง ตามสไตล์สกิล 1 ทั่วไปครับ เอามาใช้งานแก้ขัดในช่วงแรกได้ไม่หวือหวาอะไรมาก แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่ที่เมื่อตีออกไปแล้วอ่ะ มันจะติดแช่แข็งโดยทันที แต่มันก็แค่ 1 ตัวนะ เพราะงั้นถือว่าเป็นสกิลที่เอาไว้ใช้งานแก้ขัดในช่วงแรกได้อยู่นะ สกิล 2 Zero Point Burst โจมตี art ใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะโจมตีของ Gnosis และทำให้ติดสถานะ chill เป็นระยะเวลาหนึ่ง และเมื่อเก็บชาร์จครบ จะทำให้ติดผลของ chill ไปอีกขั้นหนึ่ง สกิลนี้ถือว่าเป็นสกิลที่น่าทำ M3 สกิลหนึ่งเลยล่ะ เพราะเก็บ SP ในการใช้งานสกิลนั้นเพียงแค่ 6 หน่วยเท่านั้น และถ้าผลของชาร์จครบทำให้ศัตรูติด Frozen ทันที เอาไว้ burst ในกรณีที่ศัตรูมาเป็นกลุ่มก็ได้ ถือว่าเป็นสกิลที่ดีสกิลหนึ่งเลยล่ะ สกิล 3 Hypothermia เพิ่มความเร็วในการโจมตี โจมตี 2 เป้าหมายพร้อมกัน โดยจะเล็งตัวที่ไม่ติดสถานะ Frozen ก่อน ทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะติดสถานะ Frozen และจะติดสถานะนี้จนกว่าระยะเวลาของสกิลจะหมด เมื่อระยะเวลาสกิลหมดลง จะระเบิด damage art ใส่ศัตรูทุกตัวที่ติดสถานะ Frozen และจะลบสถานะ Frozen ออก สกิลชูโรงของตัว Gnosis สามารถเอาไป burst บอสหรือมอนที่มาเป็นกลุ่มได้ แถมเมื่อตอนระยะเวลาสกิลหมดลง จะระเบิด damage art เป็นของแถมไว้อีกด้วย สำหรับการอัพสกิลของ Gnosis จะอัพ M3 สกิล 2 และ 3 ท่านผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะอัพสกิลไหนก่อน แต่ถ้าให้ผมแนะนำแล้วก็จะเป็นสกิล 3 ก่อนนะครับ ในส่วนของโมดูลนั้นตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยยังไม่มีอัปเดตของสายนี้เข้ามานะ แต่ยังไงถ้ามีอัปเดตเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแจ้งใน live stream อีกทีนึงแล้วกันนะ มาถึงสิ่งที่หลายคนถามกันมาบ่อยๆนะครับว่าระหว่าง Gnosis กับ Suzuran เนี่ยตัวไหนเก่งกว่ากัน สั้นๆเลยนะครับ Suzuran เก่งกว่าถามว่าทำไม Suzuran เก่งกว่า อย่างแรกนะครับ เงื่อนไขการทำสถานะ Awakening ของ Gnosis นั้นค่อนข้างจะยุ่งยากมากกว่า Suzuran คือต้องทำให้ Frozen ก่อนถึงจะสามารถ Burst Damage ได้สูงกว่า Suzuran แต่ถ้า Gnosis ไปเจอศัตรูที่กันแช่ได้ นั่นแหละครับ นอนคางยาวๆ แถมสกิลที่สามารถทำตรงนี้ได้ดีเนี่ย ระยะเวลาก็ดันสั้นเอามากๆ ในขณะที่ Suzuran นั้นมีความเสถียรกว่า เพราะเงื่อนไขในการทำสถานะ Awakening ของ Suzuran นั่นก็คือทำให้ติด slow ก็พอ แล้วมอนส่วนใหญ่ในเกมนี้จะติด slow กันได้แทบทั้งหมด ระยะเวลากับระยะสกิลของ Suzuran นั้นถือว่าดีกว่า Gnosis เอามากๆ แถมยังมี regen heal อีกด้วย ในด้านการเล่นในโหมด CC นั้น ถ้า risk ไม่ได้สูงมาก และไม่มี tag กันแช่ก็สามารถเอาไปเล่นได้สบายๆอยู่แล้ว ส่วนในระดับ High Risk ตอนนี้มีแค่ CC8 เท่านั้นที่สามารถใช้งานได้ ส่วน CC9 นั้นนอนค้างไปเลยครับ เพราะว่ามอนมันมี tag กันแช่ ส่วนในคอนเทนต์อื่นๆ อย่างเช่น IS หรือโหมดลงเหมืองล่าสุดของเซิร์ฟจีนนะฮะ ถือว่า Gnosis ทำหน้าที่ได้ดีเลย สามารถเอามาเล่นกันได้แบบสบายๆเลยแหละ และแถมโหมดลงเหมืองนี่รู้สึกว่า Gnosis จะทำหน้าที่ได้ดีเกินไปเลยด้วยซ้ำ โดยสรุปแล้ว Gnosis นั้นถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งตัวหนึ่งเลยล่ะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้น must have ที่ต้องมีติด ID ไว้ ถ้าใครไม่สนใจก็สามารถข้ามตู้นี้ไปได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะกดหา Gnosis ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านกดได้พ่อหนุ่มสุดหล่อ <laughs> มาให้ได้แล้วกันนะครับ ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณเหล่า member และท่านผู้ชมทุกท่านที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอด คลิปต่อไปจะเป็นตัวละครตัวไหนอย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยล่ะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ